ห่อมะเขือมาให้หนอนไต่
สวัสดีครับ วันนี้มาดูนะครับผมนะ วิธีห่อมะเขือครับผมนะ
นี่มะเขือมาให้หนอนไต่ไม่ให้หนอนเจาะ
อ่าห่อไงฮะ
ห่อกระดาษนี่ใส่ลงไปแล้วก็ขัดไม้ ขัดไม้ไว้ กระดาษก็ขาดขาดหน่อยแต่ก็ดีอยู่นะไม่บังหนอนไม่ให้มันกินแค่นั้นแหละ อันนี้มะเขือที่จะเก็บไปผัดใส่หมู นี่มะเขือที่จะห่อผัดใส่หมูได้แล้วนี่ นี่ปลูกเองนี่นี่ลูกนี้ก็เก็บได้ละ
ไหนหยิบมาดิหยิบลูกมาดิ
ลูกนี้เก็บ
ลูกใหญ่มากเลยสวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่นี่มาดูลูกนี้นะ
ใหญ่มาก
ดูลูกนี้ก่อน เร็วลูกนี้มาลุ้นว่าจะได้กินไหมเนี่ย อันนี้ก็เก็บไว้ห่อคราวหน้ากระดาษกับไม้เสียบ นี่นี่ อุ๊บโอ้พอได้ผัดอยู่
อืม
นี่ดูดูดู ดูนะคะไม่ได้ใส่ ยาอะไรเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่อ่ะ มันก็จะมีมีแมงสาบช่างมันมันมาใส่อาศัยอยู่ นี่สองลูกก็พอผัดแล้วอีกลูกนู้นลูกนู้นก็ได้ อ่ะ มะเขือม่วงเดี๋ยวจะไปเอาลูกนู้น
วางใส่ตะกร้าเลย
ก้าอยู่ไหนไม่รู้
วางที่
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนค่ะ เอาละ
ปลูกมากี่เดือนเนี่ยมะเขือเนี่ย
ตัดเลยแล้วกันลูกนี้ไม่เปิดละเพราะว่า มันไกล คงได้อยู่ ลูกนี้จะยังไม่ทันได้หรอกก็ได้อยู่อะ
แกะดูดิแกะดูดิ
ได้แล้วแหละแต่ว่า ไม่ได้เปิดอ่าลูกนี้ยาวหน่อยแต่ยังไม่ทันได้แต่ก็ได้ก็กินได้แล้ว อีกนิดนึงประมาณอีกสองวันถึงจะกินได้แล้วแต่ก็ตัดไปก่อนละ นี่ลูกนี้ยาว นี่มะเขือยาวเหมือนกันแต่ว่ามัน สามารถทำให้มันพันสั้นได้ เก่งไหม นี่ปะ ดูมะเขือ เอาดู
โอเคครับ มะเขือ
มะเขือ
ปลูกมาทั้งชีวิตได้แค่นี้นะสามลูกนะ
ยังไม่เวลาสามสี่ลูกไปไป
โอ้ไม่น่าเชื่อครับผมนะ
ไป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 